มาชมบรรยากาศ ยามค่ำคืนนะครับของเรือสำราญที่จอด ท่าเทียบเรือแหลมฉบังครับ ตอนนี้ บนเรือก็เริ่มที่จะเปิดไฟตามจุดต่างๆแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวบางส่วนก็กลับ มาขึ้นเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าเมื่อตอนเช้า คาดว่าน่าจะลง ไปท่องเที่ยวที่ แถวใกล้ๆนะครับ แถวพัทยาใกล้ๆตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็ กลับเข้ามาที่เรือนะฮะ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วมันก็จะไกลๆนิดนึงครับ ลำนี้เข้ามาบ่อยเหมือนกันนะครับสำหรับ Celebrity นะครับ คาดว่าน่าจะวิ่งสายระยะสั้นนะฮะ ไม่ได้ระยะยาวสักเท่าไหร่ เมื่อ <coughs> เดือนที่แล้วก็มีเรือสำราญลำใหญ่นะครับ เป็นคอต้าเซรีน่านะครับ ลำนั้นเป็นลำใหญ่เลยนะครับ ที่มา รับนักท่องเที่ยวที่ขึ้น ภายในบริเวณท่าเรือแหลมฉบังด้วยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆคนไหนสนใจก็ลอง search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ว่ามีเรือสำราญของบริษัทไหน หรือว่าของกรุ๊ปทัวร์ที่ไหนบ้างนะครับ ที่ว่าสามารถขึ้นเรือได้ที่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ก็อาจจะเข้าไปติดตามเพจหรือว่าเข้าไป สอบถามข้อมูลต่างๆ ในทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับ แต่ถ้าสำหรับผมนี่ผมคงไม่มีความรู้หรือว่าให้ความรู้ได้เกี่ยวกับ โปรแกรมทัวร์หรือว่า ตารางเดินเรือต่างๆนะครับ พอดีแค่ว่ามีโอกาสที่เรือมาจอดฝั่งตรงข้ามนะฮะก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมว่า แต่ละวันแต่ละ อาทิตย์มีเรือสำราญลำไหนเข้ามาเทียบบ้าง หรือว่าเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ผ่านมาให้เห็นนะฮะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนกลางคืนก็จะเริ่มเปิดไฟ มีคาดว่าน่าคงจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ การแสดงต่างๆนะครับ คอยรองรับนักท่องเที่ยวอยู่ นะฮะ มีห้อง จัดเลี้ยงห้องอะไรต่างๆครับ สวยครับสวย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคนไหนที่เคยได้ขึ้นบ้างครับ ก็สามารถแชร์หรือว่าแนะนำประสบการณ์ได้นะครับ